ได้ครบ 8 ทีม สรุปวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 คว้าสิทธิ์ลุยรอบสุดท้ายวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 จบการแข่งขันในรอบแรกเป็นที่เรียบร้อยหลังแข่งขันกันครบทั้ง 3 สัปดาห์ช่วงระหว่างวันที่ 4 มิถุนายน ถึง 13 กรกฎาคม 2568 โดยหลังจากทุกทีมแข่งขันกันครบ 12 เกมสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ได้คัดเอา 8 อันดับแรกที่ดีที่สุดผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งปรากฏว่าแชมป์เก่า อิตาลีทำสถิติชนะรวด 12 นัดเก็บไป 33 คะแนนนำเป็นอันดับ 1 ขณะที่อันดับ 2 บราซิลมี 31 คะแนนและอันดับ 3 ญี่ปุ่นมี 27 คะแนนสำหรับทีมที่ได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์จะประกอบด้วยอิตาลี บราซิล ญี่ปุ่น โปแลนด์ เจ้าภาพ จีน ตุรกี เยอรมนีและสหรัฐ ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 อันดับ 1 อิตาลีชนะ 12 แพ้ 0 นัด 33 คะแนน อันดับ 2 บราซิลชนะ 11 แพ้ 1 นัด 31 คะแนน อันดับ 3 ญี่ปุ่นชนะ 9 แพ้ 3 นัด 27 คะแนน อันดับ 4 โปแลนด์ชนะ 9 แพ้ 3 นัด 27 คะแนน อันดับ 5 จีนชนะ 9 แพ้ 3 นัด 27 คะแนน อันดับ 6 ตุรกีชนะ 8 แพ้ 4 นัด 23 คะแนน อันดับ 7 เยอรมนีชนะ 7 แพ้ 5 นัด 23 คะแนน อันดับ 8 สหรัฐชนะ 7 แพ้ 5 นัด 20 คะแนน สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 รอบสุดท้ายจะแข่งขันกันที่เมืองลอดประเทศโปแลนด์ระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 กรกฎาคม 2568 อ่านเพิ่มเติม ไม่ต้องตกชั้น ตารางคะแนน สาวไทย ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ อัชราพร กัปตันทีมลูกยางสาวไทยเปิดใจหลังพาทีมอยู่รอดศึก 1 แต้มม้ำค่า สาวไทยทำได้ยื้อแคนาดา 2-3 เซตศึกลูกยางเนชั่นลีก 2025